ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทสวัสดีทักทายทุกทุกท่านแล้วกันครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ฤดูไม้ผลิปีแรกนะครับ มาทำเกี่ยวกับรายการ TV Harvest Moon ครับ มาเปิดทีวีก่อนละกัน ช่องปุ่มซ้าย วันนี้นะครับเป็นเรื่อง Mechabot Ultror นะครับ ซึ่งมาติดตามรายละเอียดโดยการกดปุ่มซ้ายก่อนละกัน Mechabot Ultror นะครับในวันหยุดฤดูร้อน เปิดไฟเวลาดูทีวีและระวังอย่าเข้าใกล้หน้าจอมากเกินไป episode สอง ความหวาดกลัวครั้งใหม่ แล้วก็มีเสียงอีกนะครับ เสียงกรีดร้องอย่างกระทันหันจากสีเหลือง เธอกำลังโบกมือของเธอไปมาในน้ำ คุณโอเคหรือเปล่า สีแดงเข้าไปใกล้ๆ เพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติกับสีเหลือง เมื่อเขามองลงไปในสระน้ำ มีสารสีขาวขุ่นอยู่บริเวณรอบๆข้อเท้าของสีเหลือง ก็ to be continue นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป เมื่อสีแดงพยายามช่วยสีเหลืองและสัมผัสหมอกสีขาว ครั้งต่อไปกับ Mechabot Ultror ในวันหยุดฤดูฤดูร้อนตอนที่สามนะครับ กับ The White Impact น่าจะเป็นอะไรนะ เป็นพวกผลกระทบสีขาว ถ้าแปลชื่อไทยเนี่ยอาจจะไม่รู้สำนวนว่าจะต้องยังไงนะ แต่ว่าตามตัวแล้วกัน น่าจะเป็นแบบผลกระทบของสีขาวอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ see you next time นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า เนื้อหาจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดหลากหลายนะครับ ลงทางช่องให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ มีคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับ บอกว่าอยากจะได้เข้าคอนเซปต์ช่องที่ว่ามีช็อตแบบสั้นๆให้ชม จริงๆเรื่องคอนเซปต์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของผมนะซะมากกว่าเนี่ยผมผมต้องบอกนิดหนึ่ง แต่ว่าในแนวทางการทำเนี่ยผมไม่ได้ยึดว่าจะต้องมีช็อตสั้นช็อตยาว แต่ผมมองว่าก็จะมีการเล่นแบบไทม์ไลน์ที่ที่ตัวเองอยากเล่นเพื่อเพื่อความสุขส่วนหนึ่งในการทำช่องด้วยครับ ส่วนที่เป็นช็อตสั้นๆอะไรแบบนี้ ผมเห็นว่าเนื้อหาบางช่วงถ้าติดตามดูมันยาวๆเนี่ยผมก็เลยตัดมาเป็นซีนสั้นๆให้ชมอะไรแบบนี้นะครับ ก็คิดว่าการทำช่องจะทำให้มันดูในเรื่องการเล่นแบบยาวๆให้เห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามีส่วนหนึ่งสำหรับผู้ติดตามที่เข้ามาติดตามเนี่ยเขาก็ชอบชมแบบนี้ แล้วก็ทำเป็น playlist ให้ชมแบบง่ายๆนะครับ แต่ยังไงขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับ ที่ช่วยแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหาใหม่ๆ แล้วก็อะไรดีๆนะครับ เพิ่มเติมลงทางช่องละกันครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ อย่างสม่ำเสมอแล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ